ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดย บัตรกดเงินสด K Express Cash มีไว้อุ่นใจให้คุณยิ้มได้ในทุกช่วงโอกาสของชีวิต
Audio Jungle. Audio Jungle.
โรงแรมเดอะเวย์ซอยนาเกลือ 12 พัทยา มีห้องพักระดับ 5 ดาวถึง 125 ห้องค่ะ เมื่อเราก้าวเข้ามาภายในโรงแรมเดอะเวย์นะคะ จะได้พบกับงานที่เป็นคอนเซปต์แบบคลาสสิกชิคค่ะ เป็นรูปแบบของสถาปัตยกรรมเก่าที่มาตกแต่งกับงานสถาปัตยกรรมแบบใหม่ๆทำให้ดูเก๋ไก๋อย่าบอกใครเชียวค่ะ ที่ล็อบบี้บาร์ก็มีเค้กให้เลือกนานาชนิดเลยนะคะโดยเฉพาะยิ่งเครื่องดื่มเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายจริงๆค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากสัมผัสความหรูหราแบบคลาสสิกชิคแบบนี้ ต้องพัทยานาเกลือซอย12 ที่ดูเวค่ะ และวันนี้พิเศษสำหรับท่านผู้ชมนะคะ เพียงแค่กดดอกจัน 336088 แล้วโทรออก ฝากคำตอบไว้ แล้วสัปดาห์หน้ามาลุ้นรายชื่อผู้โชคดี ที่จะมีโอกาสมาพักโรงแรมคลาสสิกชิคแบบนี้ The Way พัทยานาเกลือซอย12 ค่ะ ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย a v i s บริการรถเช่าทั่วประเทศ